Hit you with that do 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 Hit you with that do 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 นี่
นี่
ไปต่อสิอย่าเพิ่งหยุดสิเออกำลัง
เอา เพลินเพลิน
กำลังเพลินมีเวลาว่างก็เลยไปเป็น วี เจ
ใช่เป็น วี เจ เป็นวีเจมาก่อน
แอปอะไรบอกได้ไหมบอกแอป
เอ่อแอปเปิลค่ะ
น่ารักอะไรเงี้ย
ครับ
โด่งดังมากจากไปถ่ายคิวเทโอป้าวิ่งจากกรุงเทพไปชลบุรี
อ๋อ
เหรอ
เราไปลงก่อนคอนเทนต์เขา
ใช่ไป
อ่
อ๋อแค่
ลงก่อนวัน
ามาเลยรถทัวร์มาเลยแล้วเราพูดถึงมรสุมช่วงนั้นให้ฟังหน่อยเกิด
นั้นเอง
อืม
อะไรขึ้น
หนักอยู่
เป็นไงคุณอาไทย
ใคร สวัสดีครับ
ไอ้นี่จะอยู่ไหนมึง
พ่อผมถ่ายรายการอยู่เดี๋ยวไปหานะพ่อนะ
พ่อป๋องสวัสดีครับ
กินเอ้ยมาหลอกเลยน้องกูเนี่ยมาหลอกมาหลอกเลยลูกกูเนี่ยกิน
ผมรอพ่อป๋องเนี่ยเมื่อไหร่พ่อป๋องจะมาบุกบ้านแคมป์
พอแล้วก็ได้พี่
โอเคโอเคโอเค
ครับพ่อ
ได้เลยได้เลย
ใช่พี่ป๋องสวัสดีครับสวัสดีครับ
เจอกันครับพ่อ สวัสดีครับ
เดี๋ยวไว้เดี๋ยวหาไปหา
โอเคโอเค
ครับพ่อ เหมือนคุยปลามังกร
พอมันก่อน
พ่อป๋องพ่อป๋องนั่นแหละเออ
เอ้ยแต่ว่าฟังรายการเขาทุกวันเลยนะ The Ghost Radio
ใช่ไหม เดอะช็อค
อ๋อ
The Shock
โอเค
นั่นพี่แจ็ค
พี่ป๋อง The Shock พี่แจ็ค
อ๋อพี่บัง
The Ghost
ใช
โอเค่
ใช่
ใช่แต่พี่รู้ว่ารายการออนไลน์แต่อาไทยนั่งสบายมากตอนนี้
โชว์ศักยภาพ
โจเหรอ
อุ้ย
ไม่หรอกผมนั่งรับกล้องเทปที่แล้วนั่งนั่งเอียงไงแล้วกล้องรับหน้าไม่ได้
อ๋อนั่งรับกล้อง นั่งเจียมเจียม อ๋อนี่คือเลยนั่งเพื่อรับกล้องเลย
อืม
ประจันหน้าตากล้องมาวัดกับตากล้องแล้วพี่กับผมใครใครเนี่ยกัน
วันนี้เราอยู่กับคุณ NUTNANA
นี่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ค่ะ
มหาเทพนานะ ท่านได้โปรดช่วยลูกแคน ช่วยลูกศิษย์ด้วย
พี่พี่จะพี่จะไปช่วยน้องๆเองพี่
คุณ NUTNANA เป็นสตรีมเมอร์เป็นเกมเมอร์และเขา
เรา เป็นยูทูบเบอร์ด้วย
ยูทูบเบอร์ด้วยชื่อช่องว่า
ชื่อช่องว่า NUTNANA ค่ะ N U T N A N A ค่ะ
NUTNANA
มาจากไหนครับ
ใช่
บ้านเขาอยู่แถวๆตรงสุขุมวิทไง
นานาซอยนานา
ใช่ไหม
เออใช่อะอะไรอะ
เอาเดามั่ว
ผมแอบรู้มา
คือ
น้องเขาเต้น cover เมื่อก่อน
อืม
เหรอ
อ่าแล้วคนที่เขาเต้นในนั้นอ่ะคือนักร้องที่ชื่อว่านานะ
เหรอ
นานา
คนก็เลยเรียกเขาว่าน้องนานะชื่อวงนี้เลย
นานาใช่
After School
เก่ามาก
เก่ามากเป็นวงเกาหลียุคแรกเริ่มเมื่อก่อนเลยไหนๆท่ามันเต้นยังไงเต้นให้ดูหน่อยอ่ะ
ใช่ใช่ ถ้าจะเป็นประมาณนี้ค่ะอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้
อ๋อแต่เมนเราคือคนที่ชื่อนานา
ใช่
แล้วเมนเราอยู่ที่ไหนเมนเราอยู่ที่ไหน
นานะ วัดดวนจันทร์
ใคร
ไม่ใช่
ไม่ใช่เมนผมด้วยเมนเขาสร้างไว้
น้องตัวเมนที่เขาเต้นชื่อนานะ
ใช่เพราะว่า
แต่จริงๆชื่อเล่นชื่อนัท
นานะ
ตอนนั้นชื่อมันโหลด้วยแบบว่ามีคน
ในโรงเรียนใช่ไหม
ใช่
มันมีหลายนัด
ใช่
อ๋อมันมีนัดอะไรมั่ง
อืมก็เลย
ก็นัดไปกินข้าวนัดไปดูหนังนัดไปเที่ยว
เฮ้ยเดี๋ยวตี
หยอกหยอกมีนัดอะไรมั่งมีนัดอะไรมั่ง
อ่ามีนัตเตอร์นะซันเดย์นัดเล็กนัดใหญ่ค่ะ
โอ้สี่นะ
เขาวัดจากอะไรนัดเล็กนัดใหญ่
ก็ตัวเล็กกับตัวสูง
แล้วไม่เรียกนัดเตี้ยกับนัดสูง
เตี้ยอาจจะแบบว่าดูไม่ดีใช่
ดูไม่ค่อยดี แต่นัดเล็กนัดใหญ่คนชื่อนัดเล็กก็ดูไม่ดีนะ
ใช่ แต่
ใช่
ผู้หญิงยังถือว่าโอเคแต่ถ้าเป็นผู้ชายชื่อเดียวกันมาเรียก
เนี่ยวินเล็กวินใหญ่ก็
โอ้ไม่ได้เลยเถียงใจขาดไม่มีใครยอมเป็นเล็กหรอก
ไม่ได้ ไม่ได้
อ่ะอย่างน้อยถ้าใหญ่อีกคนต้องยาว
อ่ะ เออเนาะแบ่งๆกัน
วิน วินใหญ่
วินยาว
วินยาว
เออ
คือจะไม่ยอมเล็ก
มาเรียกวินเล็กวินใหญ่มันไม่ได้
ไม่ได้
แต่เราก็เลยเป็น NUTNANA
ใช่ค่ะ
ซึ่งชื่อนี้แหละก็เลยเอามาตั้งเป็นชื่อเพจของเรา
ใช่
เขาไม่ได้เรียนอะไรเกี่ยวกับนิเทศเกี่ยวกับอะไรพวกนี้ด้วยนะ
เรียนสายอะไรครับ
ให้ถ่าย
วิศวะ
เฮ้ยคุณอ่านสคริปต์แล้วนี่
ไม่ได้อ่านไม่ได้ไม่อ่าน
อะไร
อันนี้เดาจริง
วิศวะจริงๆ
จริงเหรอ
จริงปะเนี่ย
จริง
จริง
โอ้โหเก่งเว้ย
แล้ววิศวะอะไรนั่นไหน
โยธา
อุ้ย
โอ้ยก็เกือบใกล้เคียง
อืม
เป็นโยอะไรฮะ
โยคะค่ะ
อ๋อเป็นสายโยคะ
อ่าใช่พิลาทิสอะไรแบบนี้
วิศวะอุตสาหการวิศวะที่ดูแลโรงงานควบคุมคุณภาพในโรงงาน
ใช่ใช่
ก็ดูเหมือนไม่น่าจะมาเป็นสายสตรีมเมอร์นะ
ใช่
อืมนั่นน่ะสิ
ระหว่างที่เรียนควบคุมโรงงานอยู่มีเวลาว่างก็เลยไปเป็น วี เจ
ใช่เป็น วี เจ เป็นวีเจมาก่อน
แอปอะไรบอกได้ไหมบอกแอป
เอ่อแอปเปิลค่ะ
น่ารักอะไรเงี้ย
ครับ
บิโก้บอกเลยใช่ไหม
ฟัง ปีโก้
แอปชื่อบิ๊กทำไมถึงเลือกแอปนี้
เอ่อตอนตอนปีหนึ่งก็คือเพิ่งเข้าเรียนวิศวะแล้วก็อ่าไม่มีอะไรทำแล้วก็สไลด์แบบว่าไอจีอ่ะไอจี story แล้วก็เห็นเพื่อนแบบเล่นแอปอะไรก็ไม่รู้ก็เลย
อ่ะครับ
อืม
อุ๊ยไหนลองมั่งโหลดมาแล้วก็ขึ้นไลฟ์เลยในขณะที่เพื่อนข้างหลังก็คือกำลังแบบตะไบ
อ
คือสาขาวิชาหนูมันจะมีแบบว่าตะไบเจียใส่อะไรเงี้ยหนูก็ยืนไลฟ์
ืม
เรารู้สึกไหมว่าเอ้ยเรา
เพื่อนหนู
กินแรงเพื่อน
กินแรงเพื่อนหรืออะไรเงี้ยมีรู้สึกไหมหรือว่าก็ไม่ได้รู้สึกอะไรก็ยังเราอยากไลฟ์
คือในขณะที่เพื่อนกำลังทำงานส่งอาจารย์
ใช่ใช่
เราก็ทำงานหาเงินเหมือนกัน
ใช่
ใช่
แล้วคือยูทของเราเขาก็แบบโอ้วันนี้คนข้างหลังตะไบเหล็กได้คมมากเลยครับมีไหม
ไม่มีเขามีแต่แบบว่าข้างหลังเขาทำอะไรกันอะไรเงี้ยก็เลยพาไปดูแล้วก็สู้ๆนะเพื่อนแค่นี้ใช่ใช่
อ๋อ
อ่า
บิโก้ให้เป็นเงินเดือนปะ
อ่าใช่ค่ะเป็น
อ่า
อ๋อมันต้องมีสังกัดนะสิ
มีสังกัดแล้วก็เหมือนถ้าสมมติเราทำยอดได้สมมติสี่แสนสี่แสนถั่วมันจะเป็นยอดของขวัญที่ส่งเข้ามาใช่ไหม
ครับ โอ้โหอาเธอบังเดินขายสนุกละสี่แสน
ถั่ว
อ๋อ
ตัว
สี่แสนถั่ว
โอ้โหเดินขายกัน
ใช่ใช่
ไหลแตกเลยอะ
มันก็ก็จะแบบว่าได้โบนัสมาด้วยรวมๆก็ไม่แน่ใจตอนนั้นแลกมาได้ประมาณห้าหมื่น
อายุสิบแปด สิบเก้าด้วยนะ
ใช่ใช่
ต่อเดือนห้าหมื่น
โอ
เยอะมากตอนนั้น
้ เดือนหนึ่งต้องกี่ชั่วโมงครับ
ต่อเดือนยี่สิบชั่วโมงค่ะ
เดือนยี่สิบชั่วโมงก็วันหนึ่งครึ่งชั่วโมงก็ได้แล้วแหละ
ใช่ใช่
เอาไม่มีไม่มีเลยน้อยๆเลยได้เท่าไหร่
ก็ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
น้อยน้อย น้อยสุดๆเลยที่แบบเคยเล่นมาก็ประมาณหกพัน
ก็ถือว่าได้นะ
อ๋อก็ถือว่าเยอะ
ใช่แต่ว่ามันก็เป็นแบบค่าขนมช่วงเรียนไปด้วย
เรากินขนมเยอะเหมือนกันนะ ไม่กะไปกินข้าวกินอะไรบ้างเลย
หกพันนี่เกือบทั้งเดือนเลยนะเอาจริงๆนะ
ไม่อยู่มาบูไงแล้วแบบ
บางแสนน่ะ
อืมบางแสน
อ่า
อ๋อหาดวอนหาด
อ่ะ
ใช
วอน
ไม่ค่าขนมหรอก
่
เที่ยวร้านเหล้าเอา
เอา
ไม่ไม่เที่ยวเลย
อ๋อ
เต้นบนโต๊ะถ้าอยู่ข้าวสารก็เต้นบนโต๊ะนี่แหละ
และตัวเล็กด้วย ขึ้นโต๊ะง่ายเลยแหละ
แล้วสายนักเต้นเก่าด้วยไง
ไม่ใช่ ไม่ได้ขึ้นโต๊ะง่ายอย่างเดียวนะ
อย่าเด้ออย่าเด้อ
ขายนี้ค่ะ
พี่ให้ถั่วห้าหมื่นถั่วเต้นไหม
เออนิดหน่อยค่ะนิดหน่อยมานิดนึง
อ่าพี่ให้แสนถั่วเลยอ่ะ
เอาแสนถั่วก็เออ cover เลยค่ะเดี๋ยวเต้น cover อย่างนี้เลย
อ่าต้องถั่วเยอะนิดนึง
อ๋อ เขาเนี่ยณปัจจุบันเขาบอกว่าเขาเป็นบริงตัวจริงนะ
แฟนคลับแบ็คพิง
ใช
เอาเพื่อต้องเต้นได้สิ
่ ร้องได้ทุกเพลงเขาบอกเพลงของแบ็คพิงค์เพลงอะไรนะ
ผลนั้นหก
ฮะ
ก็พี่ถามเร็วก็นึกเร็วก็ตอบไปเลย
ต้องเพลงต้องเพลงนี้
เราได้วิชาจากอาจารย์ติ๊กไปเยอะนะพี่บอกพี่คุยกับเราพี่รู้สึกเหมือนพี่คุยกับอาจารย์ติ๊กเลยนะ
<laughs> บูมบายา
บูมบาย่าอ่ะนิดหนึ่งนะมานิดหนึ่งนิดหนึ่ง
อ่า
เอฟ ซี พี่อยากดูอ่ะ
ไหม
ไม่ใช่ เอฟ ซี หรอกพี่อยากดู
อ๋อ
พี่พี่อยากดูเอาเพลงเต้นง่ายๆก็ได้ครับ
เพลงเต้นง่ายๆเต้นง่ายๆ
อ่าอะไรอะไร Hit you with that ตูดูตูดูตู Hit you with that ตูดูตูดูตูนี่
นี
ไป่ต่อสิอย่าเพิ่งหยุดสิเออกำลัง
เอา เพลินเพลิน
กำลังเพลินต่ออีกนิดนึงนิดนึง
อ๋อ Hit you with that ตูดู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 ตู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 อย่างนี้ค่ะ
นี่
แป๊บนึงนะ โอนถั่วก่อน
นี่
ตัวเล็กสเปกอาไทยนี่
เออตัวตัวสูงสูงเท่ากัน
เอ้ย เหมือนเหมือนเคยเจอน้ำเพชรไปรอบหนึ่งด้วย
เคยเจอเหรอ
ใช่ใช่
เขาเรียนมอเดียวกันนะ
ตอนนั้นที่เราดักตบปะ
ไม่ใช่
สงสารจะไปทำเขาเลย
โอเคแล้วไงนัด
เป็น วี เจ แล้วก็เป็น cover dance แล้วเข้ามา stream
เกี่ยวสายเกมได้ไงเออมาเล่นพับจี
เออไม่ไม่
ได้ไงอ่ะ
ใช่
เป็น วี เจ คือตอนช่วงปีหนึ่งปีสอง
ครับ
แล้วก็ประมาณปีสามเนี่ย พับ จี ก็คือเพิ่งเข้ามาพอดี
ครับ
ใช่แล้วก็เล่นเล่นจนติดหนักเลยแล้วก็เลยแบบฟอร์มวงกับเพื่อนฟอร์มวงฟอร์มทีม
พอ
ฟอร์มทีม
สี่คนสี่คน
สี่คนไปเป็นแบ็คพิง
สี่คน
อะไรอ่ะ
เอาไปเป็น cover dance
ใช่
ใช่ ไม่ใช่
พับ จี Mobile
ใช่แล้วก็ไปแข่งเอ่อรายการแรกน่าจะเป็นแข่งแคมปัส ใช่เป็นแบบว่าในในมหาลัยก่อนแล้วก็ด้วยด้วยฝีมือ
อืม
ด้วยหน้าตาอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ครับ
ใช่มันก็เลยทำให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝีมือไอ้ฝีมือพี่ไม่ว่าแล้วด้วยหน้าตาแล้วโทษนะหน้าตาอ้อล้อใส่ผมด้วยนะด้วยฝีมือแล้วก็หน้าตา
นี่
พี่เดี๋ยวพี่นึงนะพี่โอนถั่วให้เพิ่มก่อน
โอ้โหขยันเปย์บังขายไม่ไหวแล้ว เอาแล้วฟอร์มกับเพื่อนสี่คนเคยมีแบบมันโดดมาคนเดียวเก็บเรายกตี้มีปะ
โดนโดนบ่อย
อันนั้นแหละผมเองนั่นน่ะรู้ปะ
เออใช่เหรอเอ้ย
เอ้ย
ถ้าพับจีวอยผมคมมากผมบอกเลย
เฮ้ยนี่ใช้ปืนอะไรเนี่ยปืนดำเงาหรือดำด้าน
นี่
นี
เฮ้ย่ เล่นเล่นเล่นตับนี่กับเขานี่ดูหน่อย
ดำ <coughs> มีปืนไหมคะ
มีจะเอาแบบไหนแบบดีหรือแบบธรรมดา
เอาแบบดี
เอาแบบสั้นหรือแบบยาว
แบบยาวมาเลย
ไม่จุกเหรอ
อืม
ไม่ใช่
อะไร
ไม่ใช่
แปลก
ข้าวหลามไง
อ๋
ๆอ๋อ
กินเยอะก็จุกกันสิ
อ
อ๋อ
อ๋อ
โอเคโอเค
ก็คือไปแข่งมหาลัย
เอาเป็น ครับแล้วก็เป็นตัวแทนด้วย
ใช่
อ๋อตัวแทนของมอ
อ่าฮะ ใช่ตัวแทนตากแดดเยอะไปหน่อยช่วงนี้
ไม่ใช่ตัวผิวแทนอย่างนั้น
อะไร
มีแฟนยังฮะ
โอ้ย เดี๋ยว ฮัลโหลเราเลิกกันวันหนึ่งอะ
อ่า
เลิกแล้วเลิกแล้ว
เลิกแล้ว
เดี๋ยวค่อยดีกันใหม่
จริงๆก็ มีคนรู้ใจอยู่แล้ว
มีคนรู้ใจเป็นแฟนแหละเป็น
เป็นแฟน
เป็นแฟนเลยล่ะฝากผลงานได้เลยฮะ
แฟน เอากันเลยครับ
ฝากผล
เอา
จบจบปิด
งานเลย
เอาจบเลยเหรอ
รายการ ปิดรายการเลยไปไป หมดแล้ว
อยาก
เอายาดมมาคืนด้วย
จบเลย
โอ้โหนี่จะโดน
ไปเจอได้ไงอันนี้ก็ถามเรื่องคนนี้เลยอ่ะไปเจอแฟนคนนี้ได้ไง
เป็นเป็นเพื่อนกันมาก่อน
อ๋อเพื่อนกันมาก่อน
ใช่เพื่อนเล่นก็เลยเล่นเพื่อนซะเลยเอ๊ะอะไรอะ
แล้วคบกันมานานหรือยังครับ
ประมาณน่าจะปีกว่าใกล้สองปีแล้วค่ะ
อ่า ก็เป็นเป็นเพื่อนกันไปก็คุยรู้เรื่องแหละ
อ่าใช่ใช่
แล้วตรงวันนี้แฟนเราทำอะไรอยู่
เป็นวิศวโยธา
อ๋อก็คือจบวิศวะด้วยกัน
ใช่
ถ้าคุยเรื่องอดีตเนี่ยแฟนจะว่าไหม
ไม่ว่าไม่ว่า
เอาความรักที่ผ่านมาเคยเคยผ่านความรักมาไหมฮะ
เออก็มีแบบว่ารักบนตู้เย็นบ้างอะไรเงี้ยค่ะแบบแม่วางไว้อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่อะไร
ไม่ใช่รักตังอย่างนั้น
อ๋อคนละอันอ๋อ
เดี๋ยวก่อนนะ
รักขโมยของ
อะไรอ
รัก
อ๋อไม่ใช่คนละ
นี่พี่คิดว่าใครไปมีอะไรบนตู้เย็นพี่คิดมากปะเนี่ย
กูได้ยินว่ารักบนตู้เย็น
ใครจะไปทำบนนั้นร้อนหลัง
อ๋อเหรอก็คือความรักที่ผ่านมาดีไม่ดียังไงครับ
คนแรกก็คือจบด้วยดีค่ะก็คือเหมือนอยู่ด้วยกันเหมือนเพื่อนกันมากกว่าเป็นแฟน
อ่าเข้าใจ
อ่าครับ
ก็เลยก็เลยแยกทาง
เข้าใจ
ครับ
แต่ว่าคนที่สองเนี่ยอืม
เจ็บช้ำอ๋อเจ็บ
เราเจ็บช้ำ
เจ็บช้ำเลย
ช้ำ
ทำไมเขาไปทำอะไรให้เราเจ็บช้ำ
เขา
เขามีคนอื่นค่ะ
อ๋อไปจับได้ยังไงอ่ะ
เออเซนส์ผู้หญิงมันแบบมันแรง
ใช่เปล่าเราไปเซ้นคิดไปเองหรือเรื่องจริงหรือยังไงเปล่า
เออ
ไม่ไม่ไม่อันนี้แบบว่าจับได้แบบ
เออ
ชัดๆเลยช่วงนั้นหนูงานเยอะมากแล้วก็แบบไม่มีเวลาให้เขาเลย มันเป็นช่วงแบบกำลังบูมด้วยเนาะของสตรีมเมอร์
ทำวีเจทำวีเจ
ใช่ตอนนั้นเป็นสตรีมเมอร์แล้วค่ะแล้วก็แบบได้แบบว่าไปถ่ายงานไป
อ่า เอาทีมเออ
stream อะไรเงี้ยเยอะมากแล้วก็ไม่มีเวลาไปหาเขาเลยใช่
แล้วเขา
อืม
แล้ว
ต้องการอะไร
นั่นน่ะสิเขา
ให้เรามีเวลาให้เขา
มีเวลาเอาไปทำอะไร
พา โอ้โหไทย
แล้วอาไทยอาไทยเอาไปทำอะไร
เอาคนเรา คนเรามันต้องทำงานสิอ่ะถ้าเอาตรงๆอ่ะไม่ใช่ว่าพอเราทำงานเยอะอ้าวคุณจะไปมีคนอื่นใครก็ได้มันไม่ถูกต้อง
เขาก็รู้สึกว่าเราไม่มีเวลาให้เขา
เออ
เขาก็ไปหาคนที่มีเวลาให้เขา
อืม
ซึ่งก็ควรบอกกันก่อนไม่ใช่ว่าไปแอบ
ซึ่ง
ใช่ไหม
ถูกที่ตอน
คุยแอบ
จริง
นั้นเราแบบเจ้าชู้ประตูดินเราไปมี
จริง
กับคนอื่นก็ว่าไปอย่างตอนนั้นคือเราก็ทำงานอย่างเดียวอะ
จริง ใช่ทำงานแล้วแบบมีเล็กมีน้อยแต่เขาจับไม่ได้ไง
ใช่ คุณโมโหไหมล่ะ
อะไร เอายังไงต่อ
อ่ะจนมาคนนี้ทำไมถึงต้องเป็นคนนี้
เออดีกว่า
ก็คือเหมือนตอนตอนที่แบบหนูจับได้ว่าแฟนคนเก่ามีคนอื่นแล้วแบบหนูแบบเสียใจมากแล้วมันเป็นช่วงที่คือเรียนจบมาแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วมันก็ไม่มีแบบเพื่อนอยู่ใกล้ๆอะไม่มีเลย
ครับ
มีมีไอ้ตัวเนี้ยอยู่
อ่าเพราะมันหวังอยู่นานแล้วแหละ
เออมันน่าจะเล็งอยู่นะ
รอ รออยู่
<laughs> อ่า
อ่าเพื่อที่เราจะไปไปดามใจ
แล้วเราจะได้เข้ามาใช่แต่เขาเป็นการหวังแบบ
อ่า เอาก็ทำถูกนะคุณไม่ได้ไปยุให้เขาเลิกกันเนี่ยเขาก็รออยู่ในมุมมุมหนึ่ง
อาดู แต่มันจัดฉากหมดเลยนะไอ้ตัวเนี้ย หาหญิงมาให้แฟนเก่าเขานู่นนี่แบบวางฉากเออ
เอ้ย ใช่
อ่ะเขาเขา take care เราเรื่องอะไรบ้างครับ
take care ทำอาหารให้กินอะไรแบบนี้แบบ
อืม
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเห็นผู้ชายมุมนี้เท่าไหร่
แล้วเรา stream เนี่ยเขามีมาหึงมาอะไรไหม
ไม่มีเลยค่ะ
เขาเล่นเกมกับเราไหม
เล่นเล่น
เกมเดียวกันไหม
ใช่แข่งมาด้วยกันเลย
อ๋อเขาก็คงรอแหละ ก็รอแหละ
ก็รอแหละ
แต่ก็ถือว่ารอเอาก็ก็ดีก็แค่ก็รอก็ไม่ไม่ผิดอะไร
เอา ไม่มีก็รอจนจังหวะที่เหมาะสมไง
ก็แล้วเขาโสดแล้วด้วย
อ่าใช่
เอาก็ไม่แปลกเขาก็เข้ามาดามใจคุยเป็นเพื่อนเป็นอะไรไป
อ๋อใช่ใช่ ใช่แต่อย่าเล่นนาวีนะคะ
เพราะว่าทะเลาะกัน
ทำไม
ตีกันตลอด
อ๋อก็เลยพับจี
มีแฟนแล้วมีแฟนแล้ว
ครับผมแต่ก็ไปติดตามกันได้นี่
อืม
ติดตามกันได้อะติดตามกันได้
นะเขาไปติดตามความน่ารักกันได้
ใช่ก็ขนาดแฟนเขายังหวังแล้วก็รอ
ครับผม แล้วแล้วทำไมเราจะรอไม่ได้
ใช่ถูกต้อง
คนที่แฟนคลับก็ไปรอต่อไป
ปัจจุบันตอนนี้ผลงานมีอะไรให้ติดตามมั่งคุณ NUTNANA
ตอนนี้จะไปหนักทางด้าน Youtube ค่ะ
Youtube
ใช่เป็นเอ่อยูทูบเบอร์
เขาโด่งดังมาก จากการที่ไปถ่ายคิวเทโอป้าวิ่งจากกรุงเทพไปชลบุรี
อ๋อ
เหรอ
คิวเท
เฮ้ย
เฮ้ย
วันเดียวคนกดไลค์เพจเขาหลักหมื่นเลยแล้วเราพูดถึงมรสุมช่วงนั้นให้ฟังหน่อยเกิดอะไรขึ้น
ใช่ อืม หนักอยู่ก็คือเอ่อตอนนั้นหนูติดตามคิวเทแล้วซึ่งคิวเทเนี่ยจะทำคอนเทนต์คอนเทนต์หนึ่งชื่อว่าเดินจากกรุงเทพไปพัทยาก็คือกลับบ้านของน้องคิวเทใช่แล้วก็ทีนี้ก็เลยไปติดตามใน
อ่ะ
story ไอ จี น้องเขาซึ่งน้องเขาอัปเดตตลอดเวลาเลยค่ะว่าตอนนี้ถึงสมุทรปราการแล้วตอนนี้กำลังจะเข้าชลบุรีติดตามผลงานน้องเขาตลอดแล้วก็เห็นคอนเทนต์นี้แล้วแบบ โห
ว้าว
มันโหอ่ะแบบว่า
มันเออมันตั้งใจดูตั้งใจดีเนาะ
ใช่ดูตั้งใจแล้วแบบคือการเดินมันมันมันเหนื่อยมากเลยหนูก็เลยอ่ะเดี๋ยวไปแบบเอาขนมตอนแรกตั้งใจจะเอาขนมไปให้เออไปกับพี่สาวพี่สาวเป็นคนขับรถให้
อืม
แล้วก็พอขับไปถึงปุ๊บไหนวะคิวเทอยู่ไหนก็คือดูอัปเดตล่าสุดว่าคิวเทอยู่ประมาณตรงบางพระและตรงเนี้ยน่าจะถึง หน้าศาลแหละก็เลยแบบขับผ่านหน้าศาลไปไหนวะเจแล้วเจก็ตะโกนนี่ไงนี่ไงแล้วก็อยู่
ซึ่งเขาก็เดินอยู่จริงๆมีทีมงานไหม
ใช่เดินอยู่ฝั่งนี้ ไม่มีเดินมาคนเดียวเลย
คนเดียวถือกล้องไลฟ์ของเขาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ใช่ถือกล้องเดินคนเดียวแล้วก็แบบว่าโอ้โอเคแล้วหนูก็ไปยูเทิร์นรถตีรถกลับมาแล้วก็วิ่งไปดักอยู่ตรงหน้าห้างโรบินสันถือกล้องเข้าไปด้วยแล้วก็ไปแบบว่าคิวเทแล้วก็ถือเป็นป้ายรูปหน้าคิวเท
ไปเชียร์เขาแหละ
ไปเชียร์เขาใช่แล้วก็คุยกันประมาณว่าเดี๋ยวขอเอาคลิปไปลงด้วยนะใช่ค่ะ
อ่า อืมเขาก็โอเค say yes ไม่มีปัญหาอะไร
ได้ได้ได้ใช่น้องแบบน้องน่ารักมาก
ครับ
friendly สุดๆแล้วก็ทีนี้หนูก็เลยเอาคลิปอะมาตัดลงก็
ครับ แต่ว่าดราม่าที่เกิดขึ้นคือ
ตอนที่หนูไปเจอน้องหนูไม่แน่ใจช่วงเวลาแต่ว่าช่วงประมาณแบบปีใหม่ก่อนจะเข้ามกราค่ะ
ครับ
ใช่แล้วหนูก็ตัดคลิปตัดคลิปรอไว้แหละแล้วเห็นน้องอะยังไม่ลงสักที แต่ว่าหนูก็
อ๋อเข้าใจแล้วเราไปลงก่อนคอนเทนต์เขา
ใช่ไปลงก่อนวัน
อ่ามาเลยรถทัวร์มาเลย
อ๋อแค่นั้นเอง ครับ
ทัวร์มาแบบใหญ่เลยอลังการ
อ่าถ้าผมแอบไปอ่านมานะทำไมถึงทำแบบนี้ทำลายคอนเทนต์น้องเขา
แต่ว่า ใช่ใช่
เลยเถิบถึงแบบอยากได้แสงหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยไป
อ่าใช่ใช่
อ่าอ่าแฟนคลับก็มามาว่าเรา
ทางนั้นเลย อ่า
ใช่ก็คือจริงๆอะหนูไม่ได้คิดว่าคนดูจะเยอะขนาดนั้นก็คืออยากแบบลงทิ้งไว้ก่อนแล้วถ้าคิวเทลงตอนไหนปุ๊บคนก็จะได้ตามมาดูช่องหนูได้
อ่า ครับ ครับ ซึ่งจริงๆแล้วเราก็ได้มีการเคลียร์กับ คิว เท ไปแล้ว
ใช่ค่ะก็คือทักไปคุยกับคิวเทแล้วว่าเออพี่ลงคลิปก่อนแบบพี่ขอโทษจริงๆพี่ไม่รู้ใช่
เพราะตอนนั้นเขาเริ่มทำ Youtube ก่อนที่จะเกิด คิว เท Effect เนี่ยก่อนหน้านั้นเรามีคนตามอยู่เท่าไหร่
ประมาณพันพันนิดๆค่ะพัน
อันนี้เพราะเพิ่งหัดเริ่มทำ
ครับ
ใช่
พอหลังจากเกิดเรื่องปึ้ง
หมื่นสี่ มาเลย
คนชอบก็มี
คนชอบก็มีคนชอบเห็นมุมมองน่า
ใช่ใช่
ใช่
รักก็มี
คนว่าแค่ประมาณสิบเปอร์เซ็นต์
น่าที่เหลือก็คนเขาก็ชอบเอ็นดู
อ่า ก็คือ เอาจริงๆนะการไปเชียร์ให้กำลังใจยังไงก็เป็นเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วแหละ
ใช่
นี่แต่อาจจะผิดพลาดเรื่องเวลาในการลง timing ไปก็ขอโทษขอโพยกันไปเนาะ
อ่า ใช่ใช่
ใช่ใช่
เจตนาเราไม่ได้ต้องการไปทำอะไรอย่างนั้น
เขาก็แค่แฟนคลับเขาไม่ว่าหรอกก็แค่ให้บวชให้สี่เดือนแล้วก็ใช่
ใช่ นะคะ
ใช่
ไหม
โกนหัวอะไร
ก็เคลียร์กันไปเรียบร้อยว่างๆมีโอกาสก็ไปดักพี่อาไทยได้นะ
ครับผม ครับผม
ได้ไหม
ได้ผมชอบวิ่งผมวิ่งได้กระเป๋ากับสร้อย ใช่ใช่ใช่แล้วโทรศัพท์พยายามแล้วมันหนีบแน่นมันไม่ได้
แปลกๆเดี๋ยวหนูเก็บ
ครับ
นะวันหลังก็ไปตามพี่อาไทยกดตามพี่อาไทยเขาหน่อยไปให้กำลังใจน้องน้ำเพชรด้วย
โทรศัพท์หนูก่อน ได้ได้
ครับผม
โอเคได้เลย
อ๋อมีอะไรอยากจะฝาก เอฟ ซี ของเราให้ติดตามเราออนออน เอฟ ซี เราหน่อยในช่องเผื่อแฟนๆ earena นะตามไปกดน้องเขาหน่อยนะครับ
กดกดถูกใจ
กดถูกใจกดติดตามครับ
เดี๋ยวความหมายมันจะ
อ๋อโอเค
ก็ถ้าไม่คิดอะไรก็ไม่คิดดี แต่ว่าก็ต้องมีคิดอะไรบ้างแหละ
ก็ต้องมีคิดแหละเราอะอ่ะเชิญครับเชิญครับ
ถ้าไม่ติดว่ามีแฟน
ค่ะก็ฝากกดติดตามเอ่อช่องทาง Youtube ไปด้วยนะคะแล้วก็ฝากติดตามช่องเพจด้วยค่ะก็จะมีเป็นวิดีโอสายแบบไลฟ์สไตล์สาย vlog สายเที่ยวก็พยายามจับทางอยู่ค่ะก็ฝากไปกดติดตามแล้วก็ support ด้วยนะคะ
อืม มีทั้ง Facebook
Facebook นั้นนะนะใช่ค่ะ
YouTube TikTok
TikTok
OnlyFans
ไม่มี
อ๋อไม่มี
อดติดตามเลย
อยากจะซับซะหน่อย
น่าดูผิดหวังมากเลย
ไม่แต่
ก็
พยายามจะสมัครสมัครไม่เป็น
เออ
มากดถูกใจให้ earena สองทีนะคะทุกคน
ทีเดียวพอ
ทีเดียวพอ
ทีเดียว
แต่ก่อนเราก็ไม่เข้าใจนะเดี๋ยวกดให้สิบครั้งเลย
นะ
ก็
กดทีเดียว
ทีเดียว
เออ
พอ
พอครับ
ทีเดียว
อ่า
ผม
ใช่ก็
โอ้โหวันนี้ก็สนุกสนานเนาะมีของมาให้นะครับสำหรับ
เป็นคนไม่ดีเลย
อืม
สำหรับขอบคุณที่มาแต่
เนาะ
ตามกติการายการเรามีเกมให้เล่นนิดหนึ่งต้องชนะอาไทยให้ได้ก่อน
อืม
มา
อ่า
เกมนี้คือการต่อไม้แขวนเสื้อ
อืม
ต้องต่อให้มัน balance อย่างนี้นะครับถ้าคุณต่อแล้วเอียงปุ๊บอย่างนี้ไม่ได้
อ่า
ต้องต่อให้มัน balance อยู่ตรงกลางนะครับ ผมเอาแค่สี่อันใครทำได้เร็วที่สุดอันนี้ของนักกีฬา earena เราใช้จริงตอนนี้คือโยนผ้าเขาลงพื้นหมดเลยนะ
จริงเหรอ
ได้ครับไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวถอดเสื้อเล่นเกม
มาเอาอาไทยก่อนนะ
อุ้ย
ผมก่อนเลย
อาไทยเป็นตัวตั้งนะ
ครับ
อืมคือหนูสามารถเป่าได้ไหม
ไม่ได้
เอาไม่ได้
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันเขี้ยวเว้ย
เป็นทุกคนก็
จับเวลาครับไปตันตันตัน ตันตันตันเต้นด้วยเต้นด้วยตัน
นั่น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  เออ
ตันตันตัน ตันตันตันเฮ้ยเฮ้ยมีป่งมีเป่าอาไทย
อุ้ย ไม่ได้เป่าแบบหูเฉยๆเฮ้ย
ไทย
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
อาไทย
ซ้ายนิดนึง
อาไทยอันสุดท้ายแล้ว
ขอ ขอให้ช้าเดี๋ยวช้าให้ก็ได้
ท้ายแล้วอาไทย
ขวาหน่อยไหมขวาหน่อย
เฮ้ยอาไทยจะ center
อุ้ย
อุ้ยได้แล้วเย้ สี่สิบสองวิถือว่าเร็วมากนะไทย
อ่า
พร้อมไหมครับ
มีจับเวลาด้วยเหรอ
เคยโดนแม่ใช้ไม้ไม้แขวนเสื้อตีป่ะ
ไม่เคยเลย
ได้เคยโดนแฟนใช้ตีม
อาไทยทำไว้ที่สี่สิบสองวิ
ครับ
ถ้าคุณทำได้เร็วกว่านั้นคุณได้รับของที่ระลึกจาก
โอเค
earena นะครับ
โอ้โอ
ถ้าพร้อมแล้วไปครับหนึ่ง
เค
ตึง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 
เก่งเกิน
ตึง
โอ
ตึง
เก่ง
้
ตึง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 
เกิน
อุ้ยมือเหนียว
ตึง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 
โอ้ยเร็วไวว่ะ
อ่ะสุดท้ายครับ
สามสิบวิ
สิบวิสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งเย้
นับเร็วด้วย
เวลามันเร็วเวลามันเร็ว
ครับผม
ทำไปทั้งหมดยี่สิบวินาที
โอ้
โอ้โห
ครึ่งต่อครึ่งเลยอ่ะ
ก็ขอบคุณมากเลยนะครับวันนี้ก็ได้รับของที่ระลึกเป็นเสื้อเจอร์ซี่จาก
โอเค ขอบคุณค่ะ
earena นะครับผมขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณคร
เลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคร
ับสวัสดีคั
ขอบคุณครับ
บวันนี้ Follow Me งานดีมีวับเจอกันใหม่นะครับสวัสดี
รับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เย้